บังคับรักจอมเผด็จการ อี พี สิบเจ็ด คุณผู้หญิงอยู่ไหน คำถามประจำตัวถูกเอ่ยถามทันทีที่ถึงบ้าน หากแต่สาวใช้กลับหลบสายตาและมีท่าทีเลิ่กลั่กจนผิดสังเกต คุณผู้หญิง ไม่ไม่อยู่บ้านค่ะ ไปไหน นี่มันยังเช้าอยู่เลยไม่ใช่เหรอ คิ้วเข้มขมวดเข้าหากันและจ้องหน้าคนตรงหน้าอย่างต้องการคำตอบ ทว่าสายตาของอาเธอร์เวลามองคนอื่นไม่ได้อ่อนโยนเหมือนมองคุณผู้หญิงของบ้าน สาวใช้ดวงซวยจึงตัวสั่นงันงกเพราะไม่รู้จะบอกเรื่องนี้กับคนเป็นนายว่าอย่างไรดี คุณอาเธอร์ กลับมาแล้วเหรอคะ เสียงที่ไม่ค่อยหวานใสบ่งบอกถึงช่วงอายุทำให้อาเธอร์ต้องหันไปมอง เมื่อแม่บ้านวัยกลางคนเดินเข้ามาสาวใช้ที่เกือบดวงกุดเพราะตอบคำถามคนเป็นนายไม่ได้ก็แทบจะเป่าลมออกจากปากแรงๆด้วยความโล่งอก ก่อนที่เธอจะรีบปลีกตัวหนีเพื่อเอาตัวรอดและปล่อยให้ซิลาลี่รับหน้าแทนในฐานะหัวหน้าแม่บ้าน คุณผู้หญิงออกไปไหนแต่เช้า แล้วออกไปกับใคร คุณวีโอล่ามารับไปแต่เช้าแล้วค่ะ แต่ไม่ทราบว่าไปไหน ซิลาลี่ตอบคำถามของคนเป็นนายด้วยสีหน้าเย็นชา หลังจากรับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำต่อหญิงสาวความเกรงกลัวที่มีมาตลอดก็ถูกเปลี่ยนเป็นความกรุ่นโกรธทันที แล้วกันหน้าล่ะ คุณผู้หญิงพาคุณหนูไปด้วยค่ะ แล้วทำไมถึงไม่โทรมาบอกฉัน ว่าคุณผู้หญิงไปไหน ฉันเคยสั่งแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าถ้ามีเรื่องสำคัญให้โทรมารายงาน อาเธอร์ดุคนอายุมากกว่าอย่างไม่สบอารมณ์ พักนี้ช้องนางไม่ค่อยสบาย เขาไม่อยากให้หญิงสาวเดินทางไปไหนเพราะเกรงว่าจะออกไปเป็นลมนอกบ้านแล้วไม่มีใครเห็น แม้จะไปกับเพื่อนสนิทหากชายหนุ่มก็ไม่ไว้วางใจว่าฝ่ายนั้นจะดูแลหญิงสาวดีเท่าคนที่เขาไว้ใจอย่างซิลาลี่ ขอประทานโทษค่ะ ดิฉันเห็นว่าคุณผู้หญิงไปกับคุณวิโอลาซึ่งเป็นเพื่อนสนิท เลยไม่คิดว่าจะต้องรายงานค่ะ อย่าให้มีแบบนี้อีกซิลาลี่ ต่อให้ออกไปกับใครหน้าไหนก็ต้องบอกฉัน ซิลาลี่อยากถามคนเป็นนายกลับนัก ว่ามีเวลารับสายของเธอหรือเปล่าเพราะขนาดเวลาจะโทรหาเมียสองสามนาทีเขายังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ก็ทำได้เพียงคิดเพราะอย่างไรแม่บ้านวัยกลางคนก็คือลูกน้องของเขา หากบังอาจไปทำให้ชายหนุ่มโมโหในเวลาที่อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้เธอเองนั่นแหละที่จะถูกเขาลงโทษ ค่ะ ดิฉันสัญญาว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะคนที่คุณกักขังด้วยเงื่อนไขสุดเห็นแก่ตัวแบบนั้น จะไม่มีวันกลับมาที่นี่อีกแล้ว ประโยคหลังเป็นความคิดที่อยู่ภายในใจของซิลาลี่ อาเธอร์หายใจแรงด้วยความหงุดหงิด ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาต่อสายหาคนตัวเล็กทว่ากดต่อสายกี่ครั้งก็ไม่สามารถติดต่อหญิงสาวได้จนเริ่มสังหรณ์ใจแปลกๆแต่เพราะไม่อยากคิดในแง่ร้ายจึงเปลี่ยนเป็นต่อสายหาเพื่อนรักแทน ว่าไงเพื่อน กลับมาจากดูไบแล้วเหรอถึงโทรมาได้ อืม เพิ่งกลับมาเมื่อกี้ ตอนนี้แกอยู่ไหนเชลโล อยู่บ้านสิวะ เช้าขนาดนี้จะให้รีบออกไปไหน เมียฉันอยู่บ้านแกใช่ไหม เอาโทรศัพท์ไปให้ช้องหน่อย ฉันโทรติดต่อไม่ได้ น้ำเสียงของอาเธอร์ดูร้อนรนกว่าปกติเล็กน้อย แต่เพื่อนอย่างเชลโลก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกตินั้น หนุ่มอารมณ์ดีจึงเอ่ยถามตรงๆ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะ น้ำเสียงแกดูร้อนรนแปลกๆ เปล่า ฉันแค่เป็นห่วง เห็นคนในบ้านบอกว่าน้องสาวแกขับรถมารับเมียกับลูกฉันออกจากบ้านแต่เช้า ช่วงนี้ช้องไม่ค่อยสบายฉันเลยเป็นห่วง แล้วปกติคนของฉันจะตามไปด้วย แต่วันนี้กลับไม่มีคนในบ้านตามไปด้วยสักคน อย่าเวอร์นะอาเธอร์ ถึงคนของแกจะไม่ได้ตามมา แต่ฉันรับประกันได้ว่าน้องสาวฉันดูแลเพื่อนดีอย่างแน่นอน เผลอๆอาจจะดีกว่าคนของแกด้วยซ้ำ เชลโลมั่นใจเพราะวิโอลารักเพื่อนชาวไทยคนนี้อย่างกับอะไรดี ทุกครั้งที่ช้องนางมาที่บ้านเขา วิโอลาจะดูแลเป็นอย่างดี และสั่งให้คนรับใช้ในบ้าน ปฏิบัติกับเพื่อนคนนี้เสมอเจ้านายอย่างเธอซะด้วยซ้ำ ช่างฉันเถอะน่า เอาโทรศัพท์ไปให้ช้องหน่อย คนเอาแต่ใจทำเสียงหงุดหงิด เชลโลจึงไม่ขัดใจ ยอมลุกออกจากที่นอนและเดินลงไปชั้นล่าง คาดว่าหญิงสาวคงอยู่ในห้องนั่งเล่น เพราะทุกครั้งที่ช้องนางมาที่นี่ สองสาวมักจะไปคลุกอยู่ด้วยกันที่นั่น ทว่าเมื่อเดินไปถึง กลับมีเพียงน้องสาวของเขาคนเดียวที่นั่งจิบกาแฟยามเช้าอย่างอารมณ์ดี วิโอลา ไหนว่าพาคุณช้องนางมาที่นี่ไม่ใช่เหรอ คนเป็นพี่เอ่ยถามน้องสาว วิโอลาจึงเลิกคิ้วมองพี่ชายอย่างแปลกใจ เธอเพิ่งรับเพื่อนรักมาไม่ถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำ เหตุใดคนเป็นพี่ถึงรู้ข่าวนี้เร็วนัก พี่เชลโลรู้ได้ยังไงคะ ก็อาเธอร์มันโทรศัพท์ติดต่อคุณช้องนางไม่ได้ เลยโทรมาสั่งพี่ให้เอาโทรศัพท์มาให้คุณช้องนางคุยนี่ไง ว่าแล้วก็ชูโทรศัพท์ให้น้องสาวดูว่าคนเป็นเพื่อนยังไม่วางสายไป เห็นแล้ววิโอลาก็เบ้ปากอย่างไม่ชอบใจนัก ก่อนจะตอบคนเป็นพี่ด้วยเสียงห้วน แต่ก็ดังพอจะให้คนในสายได้ยินไปด้วย ช้องบอกว่าไม่ค่อยสบายเลยขอกลับก่อน ฉันเลยให้คนขับรถขับรถไปส่งที่คฤหาสน์ไปตั้นแล้ว ฝากบอกเพื่อนพี่เชลโลด้วย ว่าอีกสักพักก็คงจะถึง อืมอืมเชลโลพยักหน้าก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ได้ยินแล้วใช่ไหมวะ อืม ขอบใจ อาเธอร์ตอบรับก่อนจะกดวางสายและรอคอยอย่างใจเย็นแต่ลึกๆกลับอดรู้สึกหวั่นใจไม่ได้เพราะมีบางอย่างผิดแผกไปจากปกติ เธอคงไม่คิดจะทำอะไรที่ฉันคาดไม่ถึงใช่ไหมช้องนาง ขออย่าให้เป็นอย่างที่เขานึกกลัวเลย สามสิบนาทีผ่านไป อาเธอร์เริ่มนั่งไม่ติดตั้งแต่สามสิบนาทีแรกแล้ว ชายหนุ่มเดินวนเป็นหนูติดจั่นอยู่หน้าบ้านแต่รอแล้วรอเล่าคนของวิโอลาก็ยังไม่มาถึงสักทีจนชายหนุ่มต้องโทรศัพท์ไปถามเพื่อนรักอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ช้องยังมาไม่ถึงบ้านเลยแกเช็คให้หน่อยสิเชลโลว่าคนขับรถไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเช็คให้ อีกห้านาทีเดี๋ยวโทรไปบอก เชลโลรับปากจากนั้นก็กดโทรศัพท์หาคนขับรถแต่เมื่อได้รับคำตอบก็ทำเอาชายหนุ่มเริ่มเป็นกังวลตามคนเป็นเพื่อน อาเธอร์ คนขับรถของฉันกลับมาแล้วว่ะ แต่ช้องกับลูกฉันยังไม่กลับเข้าบ้าน คนของแกเอาลูกกับเมียฉันไปทิ้งไว้ไหนวะ น้ำเสียงของอาเธอร์แข็งกระด้างขึ้นด้วยความเกรี้ยวโกรธ ทำเอาคนที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถึงกับกุมขมับ แกใจเย็นๆก่อนอาเธอร์ เดี๋ยวฉันจะเรียกคนขับรถมาถามใหม่ ไม่ต้อง ฉันจะไปเค้นความจริงจากปากมันเอง สิ้นเสียงชายหนุ่มก็กดวางสายด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวก่อนจะออกจากบ้านไปด้วยความรวดเร็วราวกับพายุ บอกมาว่ามึงเอาเมียกับลูกกูไปไว้ไหน คนโกรธเค้นเสียงถามด้วยความเกลี้ยกล่อมแต่ไม่ว่าจะถามกี่ครั้งก็ได้คำตอบแบบเดิม และทุกครั้งที่มันตอบไม่ถูกใจเขาหมัดรุ่นๆก็ซัดเข้าที่หน้า จนใบหน้าของคนขับรถหนุ่มเริ่มบวมปูดอย่างเห็นได้ชัด ผมไม่รู้ครับ เธอให้ผมส่งแค่หน้าบ้านแล้วเธอก็กลับไปจริงๆครับผมสาบานได้ บอกว่าอย่าโกหก อาเธอร์ตวาดลั่นด้วยความโมโห เงื้อกำปั้นเตรียมซัดหน้าอีกฝ่าย ถ้ามันส่งช้องนางไว้หน้าบ้านจริงๆเหตุใดหญิงสาวจะไม่เดินเข้าบ้าน พอก่อนเถอะว่าอาเธอร์ เดี๋ยวมันก็ตายซะก่อน ถามกี่ครั้งมันก็คงตอบแบบเดิมนั่นแหละ เชลโลรีบเข้ามาห้ามประเมินดูแล้วคนของเขาคงไม่ได้โกหกหรอกเพราะอีกฝ่ายไม่ได้มีท่าทีเลิ่กลั่กแม้แต่น้อย อีกทั้งคำตอบที่ได้ก็ยังเหมือนเดิมไม่ส่อพิรุธใดๆทั้งสิ้น มาห้ามอะไรวะปล่อย อาเธอร์สะบัดมือคนห้ามออกด้วยแรงอารมณ์ทำเอาเชลโลแทบกุมขมับ ขืนฉันไม่ห้ามแกได้เป็นฆาตกรแน่อาเธอร์ ใจเย็นๆหน่อยสิวะ ฉันรู้ว่าแกเป็นห่วงเมียกับลูก แต่แกดูหน้าคนขับรถฉันหน่อย มองตามัน แล้วแกจะรู้ว่ามันไม่ได้โกหก ต่อยหนักขนาดนี้ใครมันจะไปกล้าโกหกวะ ผมสาบานจริงๆครับผมไปส่งคุณผู้หญิงที่หน้าบ้านจริงๆครับเธอเธอสั่งให้ผมจอดข้างกำแพงและสั่งให้ผมขับกลับ ผมเพียงแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นจริงๆครับ อาเธอร์ลดมือลงด้วยความขุ่นโกรธแต่ก็พยายามใจเย็นแล้วรับฟังคำแนะนำของเพื่อนแม้ว่าตอนนี้เขาแทบจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยก็ตาม นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมพี่เชลโลถึงปล่อยให้เพื่อนของพี่มาซ้อมคนขับรถของบ้านเราตามอำเภอใจแบบนี้ เสียงโวยลั่นของวิโอลาดังเข้ามาพร้อมกับเจ้าตัวหญิงสาวมองอาเธอร์อย่างไม่พอใจ แต่อาเธอร์ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะถนอมน้ำใจหรือไว้หน้าใคร ลูกเมียเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครหน้าไหนตอบชายหนุ่มได้สักคนว่าเธอหายไปไหน เมื่อตัวต้นเหตุเดินเข้ามา ร่างสูงใหญ่จึงพุ่งเข้าหาเธออย่างรวดเร็วราวกับพายุ ช้องกับลูกหายตัวไป เธอยังมีหน้ามาแสดงความไม่พอใจอีกเหรอวิโอลา เธอรู้ไหม ว่าการที่เธอพาเมียฉันออกมาจากบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต มันกำลังทำให้ลูกเมียฉันตกอยู่ในอันตราย โอ๊ย ปล่อยฉันนะคุณอาเธอร์ เป็นบ้าหรือไง ใครหายพูดบ้าอะไร ไออาเธอร์ใจเย็นหน่อยสิวะนั่นน้องสาวฉัน เชลโรรีบเข้าไปดึงเพื่อนรักออกห่างจากคนเป็นน้องก่อนที่ฝ่ายนั้นจะโกรธจนเผลอหักคอวิโอลาโดยไม่รู้ตัว ช้องนางกับลูกหายตัวไปเพราะเธอไปรับออกมาแล้วไม่ส่งให้ถึงในบ้าน ถ้าช้องกับลูกเป็นอะไรไป ฉันไม่เอาเธอไว้แน่ อย่าคิดว่าเป็นน้องสาวของเพื่อนแล้วฉันจะปล่อยเธอไว้นะ วิโอลาถึงกับอึ้งเมื่อคนตรงหน้าขู่คำรามด้วยสายตาดุกร้าวยอมรับว่าไม่เคยเห็นอาเธอร์ในคราบซาตานมาก่อน ไม่คิดว่าเมื่อโกรธขึ้นมาเขาจะน่ากลัวได้ถึงเพียงนี้แต่ถึงอย่างไรหญิงสาวก็ไม่ยอมแพร่งพรายเรื่องของเพื่อนรักโดยเด็ดขาด ยิ่งเห็นเขาโกรธแทบคลั่งเธอก็ยิ่งสมน้ำหน้า คงจะห่วงลูกละสิ คิดอยากได้แต่ลูกแต่ไม่เอาแม่ ฝันไปเถอะว่าจะได้กันหน้าไปง่ายๆ หญิงสาวคิดก่อนจะแสร้งทำหน้าตกใจและแสดงสีหน้าหวั่นวิตกโดยไม่มีพิรุธเลยสักนิด ช้องจะหายไปได้ยังไง ในเมื่อฉันให้คนของฉันไปส่งถึงบ้าน สันกรามแกล่งบทกลอดด้วยแรงอารมณ์ ทั้งโกรธคนต้นเหตุ ทั้งเป็นห่วงลูกกับเมียจับใจ เขาไม่รู้อะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าเธอกับลูกหายไปได้อย่างไร มีคนพาไป หรือหญิงสาวจงใจใช้โอกาสที่เขาไม่อยู่หนีออกไปด้วยตัวเอง หากเป็นอย่างแรกอาเธอร์จะตามสุดล่าฟ้าเขียวเลยทีเดียวและจะไม่ปล่อยให้คนร้ายมันมีชีวิตอย่างสงบสุขแน่ แต่หากเป็นอย่างหลังการตามหาหญิงสาวคงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะมันจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจเขาตลอดเวลา ว่าอยู่กับเขามันทรมานขนาดต้องหอบลูกหนีกันเลยเหรอ เมื่อตามไปเค้นคอคนขับรถก็ไร้คำตอบ อาเธอร์จึงไม่อยู่ที่นั่นต่อให้เสียเวลา ชายหนุ่มรีบกลับคฤหาสน์เพื่อเริ่มต้นหาคนเป็นเมียจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน เห็นว่าคนขับรถของวีโอล่ามาส่งช้องนางกับลูกหน้าบ้านจริง แต่ไม่ใช่บริเวณที่มีพนักงานรักษาความปลอดภัยเฝ้าอยู่ รถคันดังกล่าวจอดห่างจากประตูทางเข้าคฤหาสน์พอสมควร เมื่อคนของวีโอล่าขับรถไป แทนที่หญิงสาวจะพาลูกเดินเข้าบ้าน แต่ช้องนางกลับยืนนิ่ง และมองเข้ามาทางตัวบ้านครู่หนึ่งคล้ายกำลังอำลา ก่อนที่หญิงสาวจะหมุนตัวและเดินหนีออกไปจากวิถีการมองเห็นของกล้องวงจรปิด อาเธอร์รู้สึกใจหายวาบเมื่อเห็นหญิงสาวหันหลังเดินออกไป ทุกก้าวของเธอบีบหัวใจคนมองเป็นที่สุด ไม่มีใครมาฉุดกระชากหญิงสาวออกไปอย่างที่กลัว แต่เป็นการเดินออกไปด้วยความเต็มใจของช้องนางเอง ชายหนุ่มได้แต่มองภาพตรงหน้านิ่ง และขบกรามแน่นด้วยความอดทน แม้จะเห็นแล้วว่าหญิงสาวอยากเดินออกไปจากชีวิตเขามากแค่ไหน แต่อาเธอร์ก็ทำใจปล่อยช้องนางกับลูกไปอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ใช่เพียงแค่ห่วง แต่เพราะเขารักคนทั้งสองมากจนเกิดความเห็นแก่ตัว อยากบังคับให้เธออยู่เคียงข้างให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไมเคิล ให้คนของเราแกะรอยช้องนางไป หาตัวให้เจอให้เร็วที่สุด ครับคุณอาเธอร์ อาเธอร์เดินกลับไปที่ห้อง หมายจะเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะตั้งแต่ลงจากเครื่องเขาก็ยังอยู่ในชุดเดิม ทว่าก่อนจะหมุนลูกบิดประตู พลันชายหนุ่มก็เกิดเปลี่ยนใจ หมุนตัวเดินกลับไปยังห้องนอนของลูกชายตัวน้อย ที่กลายเป็นห้องของเขาสามคนพ่อแม่ลูกมาตลอดหลายเดือน ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้าไปในห้องอย่างใจหาย เมื่อไม่มีหญิงสาวกับลูก รอบกายเขาก็เงียบลงถนัดตา อยู่กับฉัน เธอไม่เคยมีความสุขเลยเหรอช้องนาง เธอคงรอเวลานี้มานานแล้วสินะ เสียงตัดพ้อเหมือนคนหมดแรงดังขึ้น ทำให้คนที่แอบมาเอาของสำคัญที่นายสาวลืมไว้ถึงกับชะงัก โชคดีว่าจังหวะที่อาเธอร์เดินเข้ามา ซิลาลี่เข้าห้องน้ำพอดี หญิงร่างท้วมจึงยืนแอบฟังเสียงนั้นอยู่หลังประตูอย่างเงียบๆ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำลายความเงียบในใจ ที่เคว้งคว้างดุจยืนอยู่ก้นเหวลึก อาเธอร์ดึงตัวเองออกมาจากภวังค์ก่อนจะรีบหยิบเครื่องมือสื่อสารขึ้นมาดู เขารออยู่เพียงสองสาย สายแรกคือคนที่หนีไป สายที่สองคือบอดี้การ์ดที่สั่งให้ตามหาหญิงสาวกับลูก แต่ทว่าคนที่โทรเข้ามากลับไม่ใช่คนที่เขารอทั้งคู่ มีอะไรมาร์ค ได้ยินเชลโลมันบอกว่าเมียแกหายออกจากบ้าน อืม มีอะไรให้ฉันช่วยไหมวะ คนปลายสายเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง แต่แค่คนของอาเธอร์ก็มากเพียงพอแล้ว ชายหนุ่มยังเชื่อในประสิทธิภาพคนของตัวเอง ว่าจะต้องค้นพบตัวหญิงสาวในไม่ช้านี้ ไม่เป็นไร ขอบใจ เออ มีอะไรก็บอกนะเว้ย ฉันจะได้ส่งคนของฉันไปช่วย ตอนนี้ไอ้เชลโลมันก็ไม่นิ่งนอนใจ มันส่งคนของมันช่วยตามหาอยู่เหมือนกัน อืม ทำไมเสียงเหมือนหมาหงอยอย่างนี้วะ ไม่สมกับเป็นแกเลยวะ ทำเสียงให้มันดูมีอำนาจสมกับเป็นเจ้าพ่อเงินกู้หน่อย โทษทีว่ะมาร์ค ฉันไม่มีอารมณ์เล่น เท่านี้นะ ฉันกำลังรอสายจากเมียฉันอยู่ เออเออ ฉันก็แค่เป็นห่วง ยังไงก็อย่าคิดมากล่ะ มาร์ครับรู้ได้ถึงอารมณ์ของคนเป็นเพื่อน ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยเห็นอาเธอร์เป็นอย่างนี้มาก่อน ทั้งที่โอกาสหาตัวช้องนางพบมีสูงมาก คนของอาเธอร์มีความเชี่ยวชาญเรื่องการแกะรอยและสืบค้น หากตั้งใจหาจริงๆ มาร์คเชื่อว่าไม่นานก็คงตามตัวได้อย่างแน่นอน แต่เพื่อนของเขากลับมีความเหนื่อยล้าอยู่ในน้ำเสียง ราวกับว่าจะไม่มีหวังได้เห็นหน้าลูกเมียอย่างไรอย่างนั้น จบตอนแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน จากตอนที่แล้วมีคนบอกว่าสงสารช้องนางเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้เริ่มมีใครสงสารอาเธอร์บ้างหรือเปล่า สารภาพเลยนะว่าตอนอ่านบทของอาเธอร์ตอนท้ายๆอ่ะเสียงแอบสั่นนิดนึง <laughs> จะร้องไห้แล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ฮีด้วยนะคะ เขาก็รักของเขานะ เขารักของเขามานานแล้ว อี พี หน้าน่าจะต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้นะคะทุกคน ไม่ได้เตรียมให้คนฟังนะคะ เตรียมให้คนพากย์เสียง <laughs> เตรียมให้คนอ่าน ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้รอนาน เนื่องจากช่วงนี้แจงกำลังเอ่อเร่งปั่นต้นฉบับนะคะ ทีนี้ก็เลยอาจจะมีแบบเวลามาอัดเสียงน้อยลง แต่ว่าก็จะพยายามมาให้อย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้ง <laughs> อย่างน้อยนะ อ่า แล้วก็ยังไงก็ฝากรอนิดนึงนะคะทุกคนนิดนึง จะแบบจะพยายามรีบรีบทำให้เสร็จแล้วก็แบบมาทำต่อให้ให้ให้ต่อเนื่อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ฝากถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้ติดตามกัน อี พี หน้านะคะ